พี่น้องตอนเที่ยงเด้อ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ส้มผักบัว ส้มผักเสี้ยน อันนี้นะ ผักบัวผักเสี้ยนคนละข้าง แล้วก็ตำแตง แล้วก็ปิ้งปลาทูเด้อ มากินนำกัน เมิดทุกผู้ทุกคนเด้อ แซ่บๆกันเด้อ สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ ทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศ มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ มา มา ข้าวตอนเที่ยง แดด แดด แดดฮ้อนแท้ฮ้อนว่า บ่มีบ่องสินั่งกินพี่น้องเอ้ย เข้าตูบก็ฮ้อน มานั่งอยู่นี่แหละ ลากเตียง <laughs> ลากเตียงมานั่งกินอยู่นี่อีก มา
ตำบักแตงพี่น้อง
<laughs> มา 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 กินข้าวนำกัน เพื่อนๆ น้องๆ ลูกหลานๆ ทุกคนเด้อ แซ่บแซ่บ ส้มผักก็แซ่บแซ่บ ส้มผักบัว ส้มผักเสี้ยน กินกับปิ้งปลาทู ปลาซาบะ มันปิ้งปลาทู ปิ้งปลาซาบะ อันนี้เพิ่นสิเอิ้นปลาซาบะเนาะ มันปลาทูดอก นะ มากินนำกัน ข้าวนำเอื้อยเด้อ อ่อนเด้อ กินข้าวนำกันเด้อหล่ะเด้อ มา ตำบักแตง ตำบักแตงน้อย ขอบใจ
สบายดีป้าลุง FC มาทุกคนเด้อ มากินข้าวตอนเที่ยงนำกันเด้อจ้า
<laughs> หากะเลิกโรงเรียนกินกัน ไปสอนเพื่อน 12 โมงกว่า เลิกเที่ยง ก็รถไปหับ ทานั่นทานี่
บางคนจะมาหกก็แห้ง
มีห้องได้แน่มานำกัน มีหม้อได้แน่
โอ้โห มันหลายคนนะ ป.1 ม.2 ม.3 ม.4 เนี่ย ประมาณนั้น ม.5 ม.7
ปลาเนื้อได้
น่ารักเลยนะ
เนื้อได้ปลา มันแท้ปลาเนี่ยมันปิ้งบ่แห้ง ปลาเป็นตัวเป็นแปลงปิ้งแห้งบ่แซ่บ มีหยังนำแม่หมอนน่ะ กินแต่ข้าวให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ บ่มีจักสิไปเฮ็ดอีหยังพี่น้องเอ้ยแม่หมอนก็บ่ฮู้ไปขอโทษขออภัยเด้อ บ่ฮู้ว่าสิไปถ่ายหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ได้ส่ำนี้แหละความสามารถของแม่หมอนเนาะ
เย็นเลย เย็นสบาย มื้อเช้านี้เราเริ่มกินคอนดอกซ้ำ ยังอยู่
เด็กแข่งกันวัยรุ่นเขาผู้คนหนุ่มคนน้อยซ่องอื่นเขาน่ะก็แม่หมอนก็บ่เป็นดอก มันก็คนละเรื่องกัน ผู้ในเฮ็ดนะเฮาก็อยาก ไปคือเพิ่นอยู่แต่ว่าเฮา มันบ่มีแนวพาไป ก็เบิ่งอยู่ดอกช่องนั่นช่องนี้แม่หมอนก็เข้าไปเบิ่งก็สะออนนะ หลายๆคนเนาะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม กินหยังแซวๆนะเป็นตาม่วนนะไปไสก็เป็นตาม่วนนะแม่หมอนก็สะออนเลยช่องใหญ่ซุเพิ่นน่ะ นี่มีแต่หลานตอนนี้สองคนตาเปียก <laughs> ไปโรงเรียนคิงก็ไปโรงเรียน ไปไสก็ใช้เงินคุมื้อนี้ก้าวลงเรือนก็คือเงิน คันมีเงินน่ะไปไสก็ได้เบิด ไปต่างเมืองต่างแขวงจ้างโดยสารไปก็ได้บ่เป็นหยัง ค่ารถก็แพงน้ำมันแพงคุมื้อนี้ ไปปากเซยังผู้ละแสนน่ะ ไปเวียงจันทน์ก็คนละ150,000ล่ะ สมมุติไปเที่ยวเวียงจันทน์ กินอยู่เจ้าแต่ละมื้อ ใจแม่หมอนอยากไปแบบนั้นแหละ ไปเมืองนั่นไปแขวงนี้ อยากไปอยากไปเลยแหละ
แถวเวียงหั้นเดะ มีบ่อนถ่ายรูปหลาย
ไปเวียงอยากไป ปากเซก็อยากไป
มันมีบ่อนถ่ายหลาย
อยากไปเชียงขวางบ่อนทุ่งไหหินน่ะ อยากไปอยากไป
บ่มีต้นฮ่มเลยบ่แม่
ทุ่งไหหินมีแต่หินเลยเชียงขวางมีแต่ทุ่งไห มีแต่ไหหินตั้งเออ
อืม
เราเห็นมันในภาพอ่ะ
มันในปึ้มอะเราก็รู้แหละ
นั่นแหละ
เรียนอยู่ มีแต่ก้อนหินกับหญ้า
ขึ้นไปทางนั้นมันมีท่องเที่ยวหลาย ทางเหนือบ่อึดบ่อนท่องเที่ยว ใกล้สวรรค์กะแถวคำม่วนก็มีถ้ำพระ ท่าฝรั่ง ถ้ำเจีย ก็แค่นั้นนะ ไปทางคำม่วน เขาถึงจะพูดแต่ผาแถวน่ะ มีเงินได้ไปเที่ยวรอบโลกนะพี่น้อง <laughs> เห็นหมด หม้องใดก็เห็นหมด หม้องใดก็เห็นหมดก็ไป
อิ่มแล้วมันบ่หลาย <laughs>
แล้วเท่านั้นแหละกินข้าวก็มีซังปลาตัวเดียวก็บ่เบิด
มีหลายคนญาดกันกินแซ่บกว่านี้บ่จักเราน่ะ
ปิ้งปลาทูแซ่บๆ
มันนัว มันหวานเขียวจักมาแต่ไส
ก็ถืกเลขเด้นะ เทวดาก็มาโปรด <laughs> แม่หมอนถืกเลขหกโต ป้าดเจ้า ซื้อ 2,000 กีบ หกโตถืก 800 ล้าน ป้าดเจ้า ส่ำสิไปเที่ยว
เลขหยังเกาะ
เลขแค่หกโตเลขลาวเด้อ เลขหกโตเลขลาวน่ะ คันถืก 2,000 กีบได้ 800 ล้าน
มันถืกอยู่บ่แล้ว
เฮ็ดเฮือนก็แล้ว ได้เฮือนได้รถ ยังได้เงินขนาดนั้น มีรถส่วนตัว โอ้ย แต่สิไปบ้านนั่นเมืองนี่แขวงนั่นเลยแหละ <laughs> พอนะ ถ่ายบรรยากาศใหม่ๆเนาะ ใครจะมีลม แดดอยู่ แต่ว่าใครแต่ว่ามีลม
ถ้าแดดบ่มีลมนี่ โอ้ย
บ่ฮ้อนปานใด คลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำขิง ยายมอนเพียงเด้อ บาย